ดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดกับฝนตกปล่อยๆมาแต่มื้อเช้ามืดเนาะค่ะเนาะตอนนี้ก็ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กห่างๆค่ะ ก็ เศร้าใจ ลุ้นระทึกไปกับเหตุการณ์ที่ ก็เหตุการณ์ที่ชายแดนเนาะค่ะ เป็นขวัญกำลังใจให้ ทุกฝ่ายเด้อค่ะเด้อ บ่ว่าฝ่ายที่อพยพบ่ว่าฝ่ายทหารที่อยู่ชายแดนเนาะค่ะ เป็นกำลังใจให้คนที่ หนี ภัย อยู่ศูนย์ต่างๆนะคะ บนแม่ทิพย์เลขเด็ด เด่นเด่นนะคะเลขเด่นวิ่ง เบิ่งตะข่าว บ่มีกระจิตกระใจคนก็บ่เบิ่ง เลขเพราะเท่าใดเนาะค่ะเนาะ ดูนั้นแล้วมาดูเลขให้ ให้อันนั้นค่ะ ให้คลายเครียดบ้าง ดูเลขเครียดก็ไปเบิ่งอันอื่นค่ะท่านผู้ชม เดินตัววิ่งนะคะ ตัวร่องที่จากตัววิ่งตัวประกบเด้อค่ะ ตัวประกบ แม่ทิพย์เลขเด็ดน่ะ ประกบเนาะ แม่ทิพย์เลขเด็ดเพิ่นก็ เข้างวดนั่นงวดก่อนที่แล้วว่าเข้า เจ๊แดงนำเสนอน่ะมันเข้าล่างไปเข้าบนเนาะสี่หกเนาะแล้วก็บนมาออกล่างล่างไปออกบนสี่หกนะ งวดนี้ก็เข้าล่างเต็มๆเลยค่ะสี่สองนะคะสี่สองเข้าล่างเลย นะคะแต่บนบ่เข้าเนาะค่ะเนาะมางวดนี้สิได้ตัวใดเบิ่งนำกันค่ะตัวประกบ เพิ่นประกบมาให้ก็ถูกอยู่เด้อค่ะประกบสี่หกก็ไปออกบนว่างหันก็สองสี่ก็ออกล่างเนาะค่ะ ตัวประกบก็มี มีเก้าค่ะ มีสี่ค่ะ มีหนึ่งค่ะนี่คือบนนะคะเนาะ เพิ่นประกบให้ก็มีอยู่ สามหกชุดเนาะค่ะ หนึ่ง สามหนึ่งค่ะ สามสี่ แล้วก็สามเก้า เหตุการณ์บ้านเมืองเฮากะ ขอให้สงบไวๆค่ะ เจ๊แดงก็สิโทรหาหลานเนี่ย ได้ยินข่าวว่าเขาสิยิง อันเครื่องที่อิหยังสามศูนย์สามที่ร้ายแรงเนาะ มาก็ด้วยความเป็นห่วงเป็นใย ย้านมันตกใส่ มหาลัยอาชีพที่มหาลัยอาชีพอยู่สังขะน่ะ หลานก็ไปเรียนอยู่นั่น แต่บังเอิญได้ออกมา มาเรียนในจังหวัด เพิ่นว่าสื่อการเรียนการสอนมันทันสมัยกว่ากัน เพิ่นก็เลยเข้ามาเรียนในมหาลัยในอาชีพไอ้สุรินทร์ปีสี่เนาะ ปีหนึ่งน่ะอยู่นั่น อยู่สังขะมันซั่นก็สิได้แล่นนำหมู่โอ้ยสิเป็นห่วงเป็นใย แล่นนำหมู่จักมื้อใดสิให้เปิดโรงเรียน เจ๊แดงก็ต้องไปรับเนาะค่ะ พาพหัสไปรับมาอยู่บ้าน วิ่งล่าง ล่างวิ่งเด่น เด่นล่างเนาะ วิ่ง วิ่งตัวใด หกกับเจ็ดค่ะ เบิ่งเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล เพราะว่า เลขเพิ่นเคยเข้าขอให้เบิ่งตลอดค่ะแม่ทิพย์เลขเด็ดเข้าค่ะโดยเฉพาะตัววิ่งหรือตัวประกบคู่ เข้าก็น่าสิบ่ผิดหวังเนาะเข้ามาสองงวดแล้วเนาะงวดสี่หกก็เข้าล่างไปเข้าบน และ งวดอันที่แล้วน่ะก็สองสี่ไปเข้าเข้าล่างค่ะเพิ่นให้ล่างก็ออกล่างเนาะค่ะเนาะจับคู่ให้ดีค่ะ จับคู่ให้ดี จับตาดูให้ดีมันจับคู่ให้ดี ตัวประกบเนาะ ตัวประกบเพิ่นก็มี นั่นล่ะหกกับเจ็ดคือตัวเด่นเนาะ ประกบเพิ่นก็มี แปด มีห้าค่ะ มีหนึ่งค่ะ เพิ่นก็จับคู่ให้มา หกหนึ่งค่ะ เจ็ดหนึ่งค่ะ นะคะ ให้กำลังใจนะคะ ให้เกิดช่วงไทยกับสามัคคีห่วงอยู่ทั้งนานทั้งน้ำท่วมสิมีไผเบิ่งบ่น้อเนาะเนาะ บ่มีผู้ใดไปทำข่าวทั้งนั้นเนาะ ก็มีผู้ใดช่วยเหลือกันเด้อค่ะเด้อห่วง ทั้งน้ำท่วมก็ห่วง เจ้าอย่าน้อยใจเด้อค่ะท่านผู้ชม อย่าน้อยใจเด้อผู้น้ำท่วมก็ได้ อ๋อ ดูแลกันไปอยู่ดอกคนได้นะแต่ว่าอาจจะดูแลบ่ทั่วบ่ถึง นะคะ ถ้าบ่เกิดสงครามคนก็เห่อขึ้นไปพุ่นล่ะค่ะ อย่าเพิ่งน้อยอกน้อยใจเหตุการณ์บ้านเมืองแล้วก็รัฐบาลก็น่าสิชดเชยหรือเราถ้าบ่มีทุนมีฮอนเขาเจ้าก็ เกณฑ์กำลัง ช่วยคือเก่า หาทุนช่วยคือเก่าล่ะน้ำใจไทยพออยู่ได้พออยู่รอดก็ค่ะเนาะ ไม่มีไม่ร่ำไม่รวยเสียบ้างก็ช่างมัน ขอแต่ว่ามีชีวิตอยู่รอด เนาะ หนี้สินเพิ่นก็สิคลี่คลายให้ดอกรัฐบาลก็ได้เนาะคิดว่าเนาะ ค่ะ วิ่ง บนสามกับห้าค่ะ สามกับห้าประกบสาม สามเก้าสามสี่สามหนึ่ง ห้ากับประกบห้าหนึ่งห้าสี่ห้าเก้า นะคะ ข้างล่าง ก็หกกับเจ็ด ประกบด้วยหกหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง หกแปด เจ็ดแปด หกห้าเจ็ดห้า นะคะ นี่ค่ะ โดยเฉพาะล่างเขาดีที่ชอบตัวใดเจ๊แดงว่าชอบหก เขาเจ้าว่าแปดดับล่าง บ่ต้องเชื่อค่ะ ถ้าหกกับหกหนึ่งหกห้าตัวคนที่มองคนอาจจะชอบหกสี่นะ แต่ทุนที่แน่ๆตัววิ่งบ่หลุด หน้าบ่หลุดเนาะค่ะเนาะ งวดที่แล้วยังบ่หลุดงวดก่อนยังบ่หลุดตัววิ่งล่างนะคะ งวดนี้ล่างถ้าเข้าก็น่าจะเข้าหกหนึ่งหกห้า ประมาณนั้นล่ะ ต้องติดล่ะค่ะท่านผู้ชม สำหรับข้างบนนี่ สามมาค่ะเจ๊แดงว่าสามต้องมาค่ะ สามหนึ่งสามสี่สามเก้าที่น่ารุ่นจริงๆก็คือสามเก้านะคะน่ารุ่นอีกโตก็คือ ห้าสี่ล่ะถ้ามาสี่นะ สามสี่ห้าสี่ เอาเปลี่ยนไปได้เบิดค่ะท่านผู้ชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม จองซื้อขี้มาได้ตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอชีวิตเราต้องใช้ประจำวันเนาะค่ะเนาะ ต้องใช้ต้องกินต้องเดินประจำวัน เพิ่นก็อยู่พุ่นเฮาก็ดูแลเจ้าของให้มันดีอยู่นี่ดูแลสุขภาพดูแลคนที่เฮาฮักอีกไม่นานเราก็จากกันไปเพราะฉะนั้นเงินทองบางครั้งก็สำคัญบางครั้งก็บ่สำคัญสำคัญที่การดูแลจิตใจกันคำเว้าให้กำลังใจกันเนาะคำเว้าที่จะให้ใครเสียใจก็อย่าเว้าออกมาคิดซะก่อนนะคะก่อนที่จะพูดนะให้ให้คิดก่อนพูดไม่ใช่พูดก่อนคิดพูดไปแล้วคืนไม่ได้ถึงจะขอคำมาลาโทษ มันก็ได้พูดไปแล้วมันลบล้างกันไม่ได้หรอกมันจำฝังใจใส่ใจอยู่มันจะชื่นใจขึ้นมาในนิดหน่อยแต่ความที่ได้ยินมันก็จดจำอยู่ในสมองคือเก่าเนาะเพราะฉะนั้น ต้องคิดก่อนพูดค่ะทุกสิ่งทุกอย่างต้องคิดซะก่อนอย่าหลมปากเว้าเนาะค่ะเนาะต้องคิดถึงใจเขาด้วยใจเขานะคะคิดถึงใจคนอื่นคำพูดคำไหนที่จะผิดใจคนนะอย่าเว้าออกมา เนาะ นอกจากลูกหลานเฮามันบ่ดีเฮาก็ด่าเฮาก็สอนสั่งแค่นั้นเองแต่สำหรับคนอื่นที่ไม่ใช่ในครอบครัวของเราน่ะ ไม่จำเป็นอย่าพูดในทางที่ให้เขาเสียใจ เนาะค่ะให้เขาคิดให้เขาสร้างเฮาเนาะค่ะเนาะเอาดูแลพ่อแม่ดูแลคนรอบข้างด้วย บำรุงกระดูกสำคัญเนาะค่ะต้องให้กินนะคะบำรุงกระดูกแก้ปวดกระดูกปวดเก๊าลดบวมของเก๊าค่ะ นะคะดูแลกระดูกของเพิ่นใหญ่มาเฮาสิบ่ได้เป็นภาระอุ้มเพิ่น พยุงเพิ่นเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็สิบ่ได้เจ็บได้ปวดทรมานดูแลถึงเพิ่นบ่เจ็บบ่ปวดก็เอาไปกินค่ะมันดีจริงๆคนที่ปวดเนี่ยขอบอกว่าดีจริงๆค่ะท่านผู้ชมเนาะเอาขอแต่ท่านหายปวดบ่เป็นหยังอย่าคิดว่าโอ้ยานั่นนั่นนี่มีสารอีหยัง มีทุกอย่างมีทุกคนไม่งั้นไม่หายปวดเพียงแต่เขาใส่น้อยใส่มากเนาะ ถ้าบ่กินเจ้าก็ทรมานอยู่นั่นล่ะคันกลัวนะจะกลัวยาหรือกลัวทรมทรมานคิดเอาเนาะค่ะเนาะ เออ ขอแต่ว่าเพิ่นเศร้า เอา ข้อนี้ เจ๊แดงก็บ่ฮู้นำเพิ่นเด้อว่าแต่ว่าฮู้ว่ายาเพิ่นดีก็แล้วกันล่ะค่ะแก้ปวดเก๊าปวดเส้นลดบวมของเก๊านี่ดีจริงๆแล้วก็บำรุงสายตานี่ก็ดีกินละตาแจ้งตาหุ่งตาสว่างบ่เป็นยุงเป็นไยเนาะค่ะเนาะ ต้องกินยาประจำเด้อค่ะยายกองเพิ่นบ่กินประจำเพิ่นก็เก็บบ่แกล้งถ้าเพิ่นกินเพิ่นก็แกล้งเออ เนาะต้องกินค่ะต้องกินเพราะว่าเป็นอาหารเสริมอาหารเสริมกินได้ตลอดเลยไม่ผิดไม่เพี้ยนไม่เป็นอันตรายต่อไตอะไรเอา เนาะว่าเป็นอันตรายนี่ค่ะสิ่งนี้ไม่เป็นอันตรายต่อไตนะคะอันตรายต่อไตก็คือที่เป็นฝุ่นน่ะ พาราที่มันเป็นมีแต่แป้งน่ะนะ ที่มีแต่นั่น เนาะอันตรายที่เป็นสิ่งเป็นแป้งนะ ตัวนี้ก็ คือกันกินมากก็บ่ดีต้องกินสองกระปุกปีละสามสี่กระปุกพอเนาะค่ะกินกระปุกเดียวถ้าหายแล้วหยุดแล้วก็ยังกินไหมสามสี่เดือนสองสามเดือนกินไหมเนาะค่ะเนาะ มากเกินไปก็ไม่ดีน้อยเกินไปก็ไม่ดีนะคะเอาเจ๊แดงก็ขอตัวลาไปก่อนสั่งซื้อครีมมาได้ตามเบอร์โทรขึ้นในหน้าจอ ศูนย์ เก้า สอง แปด แปด เก้า สอง ห้า หก แปด นี่คอลลาเจนทองคำทากลางคืนสมานริ้วรอยในช่วงกลางคืนค่ะ สมานริ้วรอยในช่วงกลางคืนให้หน้าเฮาซอฟให้หน้าเฮาเด็กให้หน้าเฮาเด้งให้หน้าเฮาตึงเนาะเนาะเอาเจ๊แดงขอตัวลาไปก่อนนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ